โอเคเอาไป
เฮ้ย
เอาไม้ให้ถือ
ทำไมล่ะ เราไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
ก็สวัสดีแขกหน่อย
มีแขกหน่อยวันนี้มาร่วมงาน
นี่อันนี้ถามจริงไอ้ที่กอดกันเนี่ยผัวใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ก็นี่เขาบอกว่ามีผัวแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
มาถามอย่างนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ยพาเรา
ก็ใช่ไหมล่ะผัวใช่ไหม
อย่ามาไม่ใช่ฉันโม
เอากันไปแล้วเนี่ยเอากันไปแล้ว
เอากันไปแล้วรู้
พูดอย่างนี้ขอให้ตายเร็ว
โอ้ย
เฮ้ยใช่คุณป้ารัตนาป่ะ
ใช่
เราเรียบร้อยนะ
เฮ้ย คุณเฮ้ย
อะไรนะ
อะไรนะ
รู้ตัวไหม
นี่เนี่ยป้า
ป้า
ว่าไงคะ
คุณป้ารัตนาเนี่ยเป็นไอจ้อนผมเลย
ไอย้อน
ไอ
นั่นแหละจะผิดไหมถ้าเกิดผมจะให้ของคุณป้ารัตนา
ของขวัญคุณป้ารัตนา
ไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดไม่ผิด
ดีใจอ่ะได้ไหม
นะ
ฉันไม่รู้จักควายคนนี้
ไม่รู้จักควาย
คุณป้าผมให้ของคุณป้ารัตนานะ
รับ
ฉันมรกตบัวทองนะ
อ่ะคุณป้าจ๋า
เขาจะเอาของขวัญให้
อ่ะคุณป้า
รับ
ของขวัญอ่ะป้าจ๋า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เลว
ฉันเป็นพยาบาลนะคะ
18 บวก
ไอ้สัตว์มึงนี่เหี้ยจริง
นี่หมอปลาไอ้ป้ารัตนาถามจริงๆเมื่อกี้มีคนมาพูดข้างเวทีเนี่ยป้าไปยืมเงินใครมาเนี่ย
ผมไม่เคยยืมใครเลยนะดิ
ก็เขามาทวงอยู่ข้างล่างเนี่ย
นิสัยเป็นงี้
พูดมาหมาอย่างนั้นเลยพระจะพระก็จะสับ
ก็เขามาทวงกับป้ารัตนาไปเอาตังค์เขามาเนี่ย
โอ้กูไม่เคยรู้เรื่องเลยนะ
แล้วถามจริงๆอะเคยได้กับพระไหม
เฮ้ยอย่ามาถามอย่างนี้คนชั่วนี่แหละพระก็จะทำให้ตกนรกมันเป็น
นี่
คนบ้านพ่อได้กับพระ กูว่ากูไม่เกลียดป้าแล้วนะกูเกลียดมึงเนี่ย มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
แล้วเนี่ยมีคนมาทวงตังค์เนี่ยว่าป้ารัตนาเอาตังค์เขามาเนี่ย
ไม่เคยเลยดิฉันเป็นพยาบาล
พยาบาลก็ไม่มีตังค์ได้
เฮ้ย
เอาคืนเขาไปซะ
กูไม่เคยแล้วมึงอย่ามาออกคำสั่ง
ทำไมไม่คืนเขาไป
มึงออกคำสั่งทำไมล่ะ
ไม่ได้ออกคำสั่งเขามาทวงตังค์
โอ้ยกูไปยืมเขาที่ไหนแล้วกูไม่รู้จักใครเลยนะ
งั้นเอาป้าเอามา500ผมยืม
นี่เนี่ย
นี่500นี่เนี่ย
เฮ้ยพวกเราอย่าไปยุ่ง
ทำไมอ่ะ
ผัวเมียเขาจะคุยกัน
น่ารักน่ารัก
เนี่ยเขาหาเราเป็นผัวเมียกันเนี่ย
อย่ามาพูดกันส่งเดชเดี๋ยวก็จะสวดขอพระให้ตายโดยอัตโนมัติ
เอาลอง แน่จริงลองสวดเนี่ยเขามาทวงตังค์ยิกยิกยิกอยู่นะ
ใครจะมาทวงกูล่ะกูไม่ได้เป็นหนี้ใครนะกูเป็นพยาบาลที่ดีงามนะ
พยาบาลก็ไม่มีตังค์ได้กับเขาก็มาทวงเนี่ย
เฮ้ยใครทวง
เงียบปาก
มึงก็เงียบปากก็ตีนดิ
นี่เอาแล้วเอาแล้วขึ้นแล้วขึ้นมึงยั่วไงเขาก็ไม่พูดหรอก
เฮ้ย
เขาเป็นคนเรียบร้อยเขาเป็นคนเรียบร้อยได้
ให้คุณป้าเขาอวยพรหน้าด่วนไหม
เดี๋ยวอวยพรหน่อยเนาะอวยพรหน่อย
อวยพรนาคหน่อยแล้ว
อวยพรพ่อนาคหน่อยพ่อนาคเขาบวช
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่
พอนาคขบวช
พูดกันดีๆอย่างนี้นะฉันไม่ใช่ตัวคนเดียวในบ้านนะพี่ชายฉันที่เป็นตำรวจหลายคนค่ะดิฉัน
แล้วหมอปลาเป็นอะไรกับป้ารัตนา
โอ้ยไม่ต้องมาพูดนะคนประเภทอย่างนี้ก็จะตายโดยอัตโนมัติเลย
หมอปลาเป็นผัวป้ารัตนาใช่ไหม
ไม่ต้องมาถามแล้ว
ไม่ใช่
ไอ้สัตว์
มึง
จะเข้าปากด้วยนะ
โอ้ย
แย่มาก
ไอ้หน้าเสือก
ป้าป้า
ชอบป้ายังขำ
ป้า
ป้าชอบพี่วัน
เลย
ป้าป้า
นะ โอเคเดี๋ยวอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ป้า อวยพรให้นาคหน่อยนะ
อวยพร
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 หน่อย
ให้นาคหน่อย
ดีๆนะอวยพรดีๆนะ
เออ
ถ้าเป็นคนดีขอพระอวยพระพรนะคะ
เออ
ครับ
ดิฉันชีวิตจริงเป็นพยาบาลที่สุดสงัยมากเลย
จะรีบไปไหน
อวยพรเป็นกิจจลักษณะดิผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากันหลายคน
ถามทำไมบ้านกูว่าตำรวจเยอะ
ตำรวจเยอะก็ไม่เกี่ยวเขามาทวงตังค์อยู่นะ
โอ้ยใครจะทวงกูแล้วกูไม่เคยเป็นหนี้ใครนะ
เขาไปยืมตังค์เขามาทำไมล่ะ
ต้นตีนเนี่ย
มึงก็อย่าเค้นให้เขาด่าได้อีเวนเขารู้เรื่องเขารู้เรื่องเขารู้
เขาไม่ด่าหรอก
ตำรวจกูเนี่ยเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
เรื่อง เอาแล้วขึ้นอีกแล้ว
เป็นตำรวจก็ไม่เกี่ยว
มึงไม่เกี่ยวมึงก็ไป
แต่เขารู้เขารู้
เอามึงไม่ด่าหรอกไม่ด่า
แล้วป้านี่เป็นคนที่เอาพระทำผัวใช่ไหม
โอเคกูเชื่อป้า กูไม่เชื่อมึงแล้ว ป้าบอกเดี๋ยวให้เลขรางวัลที่หนึ่ง
ออกไปแล้ว73เห็นไหมล่ะ
โอเค
ไม่มาหาท่านนายกใจดีผู้มีน้ำใจ
ใคร
นายกต้อยไง
พวกพูดมากนี่จะบอก
นายกต้อย ท่านกลับไปแล้วมั้ง
ท่านยังอยู่
พูดมากๆนี่จะบอกตำรวจให้มาจับโดยอัตโนมัติ
กลับไปแล้ว เงียบปาก
เงียบ
ทำไมยังไม่เงียบ
เยี่ย
มึงต้องการแค่นี้ใช่ไหม ได้พอแล้วโอเค ได้โอเคก็น่ารักน่ารัก
เอางี้ไปเล่นหนังเรื่องอะไรมา
เรื่องอะไรครับเล่นหนังเรื่องอะไรครับ
ไม่เคยเล่นนะ
ที่เล่นกับแจ๊ดอะ
เราเป็นสุภาพสตรีที่ผุดผ่องไม่ได้ผุดผ่องอย่างอื่น
เอาเล่นหนังไม่เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
แล้วมึงมาถามเกี่ยวอะไรล่ะ
เอาถ้าเกี่ยวเดี๋ยวว่าป้าไปเล่นหนังใช่ไหม
เฮ้ยกูไม่ตอบทำไม
เงินก็เยอะเนี่ยเอามายืมตั้ง500นี่
ออกตีน
เอามาดีเดี๋ยวเอาต้นทีเด็ดดัง
ป้ารัตนาตบมือป้ารัตนาหน่อยวันนี้อยากจะมาสนุกด้วยร่วมกันแจมแจมสนุกสนานโอเคเอาเมเรียบร้อย
เย้ อ่ะ ป้าลงเวทีโดดลงไปป่ะ
เฮ้ยป้า โดดได้ไงเราแก่แล้ว
โดดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ต้องพูดกันนะกูจะสวดให้มึงตายกันเนี่ย
ไป
ลองสวดดิ
เฮ้ยกูถึงมีประเพณีนะพระสงฆ์คุยเป็นพระเลย
ป้ารัตนาเป็นใคร
เป็นพยาบาลนะสิ
แล้วมีพี่น้องไหม
นี่
มีใครบ้าง
ป้าพูดไปเลย
โอ้ยพี่ชายเราหลายคนเลยตำรวจอะ
ป้าเอ่ยไปเลย
เอามีผัวหลายคน
ป้าเอ่ยชื่อพี่น้องเลยสัก
ไหนเอ่ยชื่อพี่น้องให้ฟังหน่อยสิ
เออเอ่ยชื่อหน่อยเลย
ศักนินลัดดาวาสนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
แม่สะอิ่ง
พ่อสถาน
ไม่ต้องพูดถึงแม่กูนะ
พ่อสถาน
เดี๋ยว
พ่อสถาน
พ่อสถาน
แม่สะอิ่งพ่อสถาน
โอ้ยจะรู้ไปทำไมล่ะ
ก็อยากจะรู้ไง
อย่างนี้กูจะสวดภาวนาบอกกับพระ
โอเคโอเค
เออ
แม่สะอิ่งพ่อสถาน
โอเค
พี่ชายเราเป็นตำรวจเลยมีปืนเยอะเลย
เออ
เอ้ยพี่ไหนๆคุณแม่
อ่ะ
รัตนาขึ้นมาแล้วให้คุณแม่ร้องเพลงก็เพลงได้ไหม
เออ
โอ้โห
เนี่ย
พูดยังไม่รู้เรื่องเลยมึงให้ร้องเพลงไอ้เวร มึงคิดยังไงเนี่ย
พอแล้วพอแล้วขอบคุณแม่ด้วย
ตบมือกับป้ารัตนาหน่อยวันนี้
ขอบคุณแม่ด้วย นะครับ
ขึ้นมาร่วมสนุกกันขึ้นมาร่วมสนุกกัน
นะฮะก็สุดยอดเลย
คุณต้นส่งป้าหน่อยเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเขาจะไปส่ง
นะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยัง ผู้ใหญ่ใจดีหลากหลายท่านไม่ว่าจะเป็นหมอปลาไม่ว่าจะเป็นท่านนายกต้อย
ครับผม นายกต้อยนะนายกปลาย
นะครับก็วันนี้ไม่ได้เอากระเช้าดอกไม้มาให้ท่านนานๆเราจะมาเจอท่านที่เพชรบุรีทั้งทีเรามีคำอวยพรดีๆมอบให้กับท่านนายกต้อย
อวยพรเลย
ดูโงเ่เฮงท่านนายกต้อยแล้วลักษณะท่านจะเป็นคนคิดอะไรคิดการไกล
โกโกโกรับหน่อยโก
ฮะ
คิดอะไรก็จะได้สมใจหวังถ้าท่านนายกสมัครสสท่านต้องดังเพราะรูปร่างส่วนสัตว์รัฐมนตรีถ้าเป็นนักร้องก็จะได้เสาอากาศเล่นกีฬาทีมชาติก็ไปสวยเรื่องชกต่อยเจอแจ่มเป็นแชมป์มวยปีนี้และปีต่อๆไปขอให้ท่านนายกต้อยจงรวยเป็นอภิมหาเศรษฐี
ฮะ ครับ ฮะ ครับ โอ
เอ่ย
สาธุ
้
ขอให้ร่ำขอให้รวย
ครับผม
ท่านนายกปลายกลับยัง
ท่านนายกไปยังอยู่
อยู่เอาอวยพรนายกปลายหน่อย
ขอให้ท่านนายกไปจงสุขสวัสดิ์พิวัฒมงคล
สาธุ
ให้สมบูรณ์ผลผลในราบยศสรรเสริญเงินทองไหลมาเทมามันน้ำมะคงคาที่ไหลมาหล่อเย็นเต็มหัวใจคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ท่านนายกไปจงเจริญด้วยวรรณะสุขภาระด้วยเถิด
สาธุ
เขาบอกอวยพรไปแล้วตั้งหลายครั้งท่านนายกต้อยกับท่านนายกปายยังนั่งเงียบกริบ
ครับ
ไม่เห็นมีตรงมีติ๊บขึ้นมาน่าสงสัยหรือว่าท่านนายกทั้งสองกำลังคิดอยู่ว่าจะให้พวกเราสักเท่าใด
นะ คิดอยู่
ไม่ต้องให้พวกเรามากแต่อยากมี
นะ
จะเป็น10 20หรือเป็นร้อย
เท่าไหร่
ท่านนายกครับจะจบก่อนแล้วนะครับท่าน
เมื่อวานไปเล่นที่ราชบุรี
เป็นไงอ่ะ
เล่นแป๊บเดียว10 นาทีไม่เป็นอันเล่นเลย
เป็นไง
เดี๋ยวนายกเทศบาลคนนี้เอาตังค์มาให้เดี๋ยวนายกอบตเอาตังค์มาให้
นั่น
เดี๋ยวท่านนายกอบตเอาตังค์มาให้
แล้วมาที่นี่
จะลงอยู่แล้ว
เป็นไงอ่ะ
เงียบ
เล่นไปก่อนเดี๋ยวท่านตบรางวัล
เดี๋ยวถ้าไม่รางวัลให้เดี๋ยวพระจะลงโทษ
เขาบอกจะเป็น10 20หรือเป็นร้อยจะให้มากให้น้อยแล้วแต่พี่ติ๊บที่ว่าคือความรู้สึกที่ดีๆติ๊บที่ว่านี้คือเสียงตบมือของทุกท่านเอ๋ย
ครับ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณ